สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องคนรักป่านะครับ วันนี้เรามาทัวร์นะครับที่บ้านสวนออนซอนของคุณพ่อเลี่ยมบุตรจันทานะครับ เป็นป่า ธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ จะเป็น พันไม้หลากหลายนะครับ ปลูกนะครับพ่อเลี่ยมท่านบอกว่าท่านปลูกต้นไม้เนี่ยระยะนะครับเก้าคูณเก้านะครับ ไม่ใช่ว่าเก้าเมตรคูณเก้าเมตรนะครับ ก็คือเก้าตรงไหนได้ก็ปลูกตรงนั้นเลยนะครับ ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ที่มันเป็นป่าอีกสไตล์หนึ่งที่น่าน่าที่จะมาเรียนรู้แล้วก็ มาดูงานได้นะครับ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นสะพานที่ที่ทำไว้นะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อเป็นสะพาน เลี่ยมตุ๋ยนะครับ หรือ <laughs> สะพานออนซอนบ้านออนซอนนะครับก็คือ มันเจ๋งมากเลยครับคือมีแม่น้ำนะครับเป็น เป็นคล้ายๆคลองธรรมชาตินะครับ แล้วก็ จะมีสะพานเดินทอด ไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะตรงนี้ก็ เข้ามานี่เย็นมากเลยครับ วันนี้เราจะเดิน ตามนะครับ ชมรมคนรักป่าที่เข้ามาเยี่ยม พ่อเลี่ยมนะครับ ตอนนี้พ่อเลี่ยมก็เดินพาทีมงาน เข้าไปดูป่าที่ปลูกไว้ กับ นาข้าวนะครับด้านในจะเป็นมีนาแล้วก็มีป่าผสมผสานกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทางเดินหรือจะทำอะไรในป่าของเราได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอุโมงค์อุโมงค์ต้นไม้ที่ปลูกไว้ตรงคันนานะฮะคันนา ว่า มันเจ๋งอะตรงที่ที่มันขึ้นแล้วเป็นอุโมงค์ได้ ผมก็เชื่อว่า หลายคนก็อยากจะมีอุโมงค์ต้นไม้เป็นของตัวเองนะครับ อันนี้ก็อีกสไตล์หนึ่งที่จะให้ดูครับ ตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะครับที่พ่อเลี่ยมแกทำนานะครับ ก็จะมีต้นไม้อยู่บนคันนาไปหมดเลยนะครับ ก็คือร่วงหล่นลงไปก็จะเป็นปุ๋ยให้กับนาข้าวของท่านได้นะครับ นี่แหละครับ จะเป็น อุโมงค์ต้นไม้ที่ผมว่าครับ เมื่อสองปีที่แล้วที่ผมมาพ่อเลี่ยมแกเพิ่งปลูกนะครับ แต่ตอนนี้สองปีให้หลังมาต้นไม้ที่ปลูกไว้ เริ่มที่จะโตแล้วก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะครับ มาดูกันว่าพ่อเลี่ยม ท่าน ปลูกอะไรไว้บ้างนะครับในในสอง ฝั่งนี้นะครับ ประมาณ เมตรกว่าๆนะครับ ต้น ถนนเนี่ยประมาณเมตรกว่าๆเองนะครับ ก็จะปลูกประมาณ ครึ่งเมตรนะครับ ต่อหนึ่งต้นนะฮะ อย่างคู่แรกเนี่ยก็จะเป็นพยุงนะครับ พยุงนะครับสองปีกว่าๆนะครับ ต้นสองจะเป็นแคนานะฮะ มะฮอกกานี นะครับ แล้วก็จะมีแคนานะครับ มีประมาณสามชนิดนะครับ ที่เห็นจะมีสามชนิด มอกคณีแคนา พยุงนะครับ เดินแบบนี้ไปก็จะเป็นอุโมงค์แบบนี้ไปตลอดเลยครับ สองฝั่งก็จะเป็นนาข้าวนะครับ ใบไม้ก็จะร่วงลงไปในนาข้าวครับแล้วก็จะเราก็จะไถกบนะครับให้เป็นปุ๋ย กลุ่มตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นไม้เดิมนะครับที่หลงเหลืออยู่ตรงนี้ก็จะเป็นต้นตะโกนะฮะ ต้น ประดู่นะครับ ต้นนี้คือโอ้ต้นนี้มีดอกด้วยนะครับ น่าจะเป็นตระกูลพฤกษ์นะฮะ กะลาปะพฤกษ์ หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ จะแผ่ก้านได้ดีแล้วก็จะมี จะเป็นดอกกำลังออกดอกเลยครับนะฮะ น่าจะเป็นตระกูลพฤกษ์ครับ กะลาปะพฤกษ์ ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ สี่ห้าชนิดนี่แหละครับจะเป็นไม้ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นไม้มงคลด้วยนะครับแล้วก็มีดอกนะครับเกือบทุกต้นนะครับหนึ่งที่มาสวนพ่อเลี่ยมเนี่ยพ่อเลี่ยมแกก็อยากนำเสนอว่าต้นไม้ที่ท่านปลูกเนี่ย ไม้ป่าหรือเป็นไม้ต้นไม้ที่ปลูกไว้เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะกินได้ด้วยนะฮะกินใบได้ด้วยมาที่นี่ก็จะโดน ทุกคนก็จะลองชิมกันนะครับเราไปดูกันว่าเขาชิมต้นไม้อะไรกัน
ใส่งามเรนูอุบลชมตรูยังพาประทูเนื้อนุ่ม เมืองเลยเชียงคานลำโขงบ่เหมือนชมโยงนวลอนงชัยภูมิ
อืม
น้องงามเหมือนดังดอกบัวตูมตัวพี่ตกหลุมเมื่อมาได้เจอเนี่ยมวนได้น้อยวงเรานะโดยเฉพาะให้เธอให้เธอจ้าเราไม่มีใครซื่อสัตย์เหมือนเธออีกแล้ว ไอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน
ดอนสอนระเบียบ
พอเลิกจากวงเล่ากลับมาบ้านอยากจะให้ยายตุ๋ยอารมณ์ดีหน่อยถึงแม้พี่นี้จะขี้เมาดื่มเหล้าเมาทุกวันแต่ใจนั้นยังคิดถึงตุ๋ยโหย มึงสิมาคิดถึงตุ๋ยทุกตุ๋ยหาอยู่นี่มึงสิไปสแต็กแดกหาเราตายหาตายหงใส่มึงไปเลยไปตรงมาบ้านกู เปิดมุ้งจะไปนอนด้วยมันยกสองตีนถ่าเลย มันบอกว่าเหม็นเหล้าเหม็นบุหรี่อันนี้คือผลตอบแทนจากการทำไร่ข้าวโพด ห้าสิบไร่ ปะเดือนพฤศจิกาท่านว่าพฤศจิกาท่านว่าเร็วยิงมานั่งเบิ้งลูกมันปิว ลมวาวมากโอ้ยใบใหม่ลวงลง เต็มเลยลูก พอมันมันพอมันล่วงหมดพ่อก็จะเอารถมาไถกบ เนี่ย โอ้ยกระจายให้พ่อเลยหรอกลมแห้ง
ใบผักติ้วนะฮะก็กินใบได้นะครับ ลองกินว่ากินได้ไหมจริงไหม
ได้ครับ
ด้วย
เปรี้ยว เปรี้ยวออกเฟื่อนๆนิดหน่อยนะฮะ อืม แกก็จะเก็บกินใบไม้ของแกเกือบทุกต้นนะฮะ
ส้มตำ เลย
ฮะตอนนี้ไม่รู้กินต้นอะไรฮะ
ยอดยอดมันใช่ไหม
อันนี้อันนี้ใบอะไรนะครับ
ได้
อย่างนี้
ใบมะกอกนะฮะ
มะกอกลูก
มะกอกที่เอาไปใส่ จะเอาใบรุ่น
อืม
กินกะลาเป็กเสียนะอร่อยมากลูก
ครับผมอันนี้อะไรไม่รู้
อันนี้จะผัดกับหมูสับอ่ะ
ดอกไม้ให้คุณไงครับ
พี่พี่นะกินให้ดู
ฮะ
ดอกไม้ให้คุณ
เลยพี่นะ
อร่อยมาก
ให้กิน
เดี๋ยวนะลองอ่ะ
อืมกินหมดทุกอย่าง
กินแล้ว
ไม่เอาไส้ในออกเลยนะเนี่ย
เพราะมันหอม
อืมอันนี้นี่ก็กินได้ฮะ
ไส้ในขมแล้วนะ
อันนี้ก็กินได้ไหมอ่ะ
ในสวนมันมันสวนมันจะดกมากลูกหล่น
กินได้หมดเลยเหรอคะ
แบ่งแบ่งให้
เชียวเชียวลูกเหมือนเหมือนแฮกอ่ะ
โอ้
อืม
ไม่ต้องใช้พัดลมพัดนะ
เหมือนเหมือนเหมือนแฮกลูก
เออใช่
พี่เชษเอา
อืม
อืม
อันนี้ชะมวงนะลูกอ่าชะมวง
ชะมวงใส่ต้มหมู
ชะมวง
ผมกลัว
อ่าเปรี้ยวๆลูก อันนี้ชะมวง
อย่างนี้ไม่ต้องเลี้ยงข้าวนะพ่อเนาะ
อันนี้พี่ลังกาสา พากินใบไม้เนี่ย เราเคยไปเที่ยวสวน
อิ่มใบนี่เขาไม่ต้องเรียกเขามันอิ่มใบไม้
อ่า อันนี้พี่ลังกาสา
มันฝังอยู่
ฝางที่เรากินน้ำใช่ไหมเรามากินแล้วน้ำนะ แล้วคนที่บ้านบอกไหม บอกผู้หญิงที่งามแล้วไม่ควรกิน
อาจารย์น้ำจะออกสีแดงใช่ไหมครับ
เพราะมันใช่มันจะไปทวีความงามแล้วก็จะทำให้งามมากขึ้นแล้วก็จะมีปัญหา
โอ้ยแต่หนูถอนเลยค่ะตัวนี้
ถ้ามีสามีก็จะ ออกบ้านยากถ้ายังไม่มีสามีแล้วก็สับรางวุ่นวาย พ่อตั้งชื่อตั้งชื่อทวีความงามไง
ทวีความงาม
เพราะ พอทดลองครั้งแรกพ่อเก้าปีแล้วนะ พอพร้อมกับต้นเนี้ย
นี่นะ
อ่าเนี่ยสิบเก้าปีเนี้ย
แต่ต้นนี้มันไม่มีโอ้โห
อ๋อแต่นี่มันมันมันสู้กับตัวนี้อยู่
มาสู้เนี่ยมันก็จะต่างกันไม่สู้มันก็ต่างกันลูกเห็นไหมหลังเสียหน้า
อันนี้ต้นอะไรนะครับพ่ออีกทีหนึ่ง
ยมหอม
ยมหอม
อ่า
ต้นตะเคียนที่พ่อต้นใหญ่ที่สุดคือต้นไหนพ่อ
อ่าต้นนี้ลูก
ต้นนี้นะ ไป
โอ้ยตะเคียนทอง
สองเดือนนะช่วงที่เขาตัดอ้อยส่งโรงงานเนี่ย พฤศจิกาเขาจะไปปิดเมษาใช่ไหม เนี่ยช่วงนี้พ่อก็จะไปเอาอ้อยมาต้ม ปีแรกผ่านไปไม่ได้อะไรเลยได้แต่ได้แต่น้ำเชื่อมได้แต่คาราเมล
ไซรัป
พอปีที่สองอ่ะ มันไปค้นพบอย่างเงี้ยลูก เป็นน้ำตาลสีลำ
อือฮึ
อ้อยพันสุพันห้าศูนย์เนี่ยสิบลำได้น้ำตาลเงี้ยโลครึ่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้คนมาเรียนกับพ่อสองกระทะก็เป็น
อเมซอนเอาไปโรย กาแฟ
อืม
นะฮะ
เนี่ย
แพงมาก
เพราะฉะนั้นถ้ามาถ้ามาเรียนกับพ่อสองกระทะเป็น ฟางหลังจากทำน้ำดื่มแล้วก็มาทำยาแก้ไอ มะขามหลังจากแกงส้มต้มยำแล้วมันเหลือก็เอามาทำครีมหน้าเด้ง มะขามมะขามเปรี้ยวมะขามเปียกเข้า อืม มาทำครีมหน้าเด้ง พอกหน้า แต่ ถ้าให้แฟนใช้นะ แล้วคนที่ใช้ก็อย่า อย่ารำคาญสามีนะสามีจะชอบมาคลอเคลียมานอนเนียนุงวุ่นวาย เหมือนยายตุ๋ยใช้ครั้งแรกลูกยายตุ๋ยใช้ครีมมะขามพอกหน้าประมาณสองอาทิตย์ผ่านไป เวลาหอมแก้มยายตุ๋ยทุกครั้งเนี่ยพ่อไม่อยากเอาจมูกออกจากแก้มเลย
โอ
โอ้ยเสียนายปันหอมสาวสิบหกปีลูก
้ย โบ
เนียนเลย
ย
เนาะ
หลายคนก็อยากเห็นยายตุ๋ยเลยนะยายตุ๋ยหน้าตายังไง
แล้วก็ เนี่ยนี่ลูกลูกสะใภ้ก็ไม่ไม่ใช่เมื่อก่อนลูกสะใภ้พ่อมันใช้ของแบรนด์แบรนด์เนมนะ มันเป็นเท่าแก่เป็นไฮโซ ใช่ไหมเป็นเท่าแก่เนี้ย ไอ้ไอ้นางแอนเนี่ยเมื่อก่อนมันเปิดร้าน ขายโทรศัพท์ เช่าตึกสามชั้น ขายทุกค่ายทำระบบครบวงจร ทำรายได้ ยอดเดือนละล้านล้านกว่า พอมาเป็นลูกสะใภ้พ่อเลี่ยมเลิกหาเงินได้ไหมลูก เงินไม่จำเป็นกับชีวิตแต่มันก็สำคัญ เพราะสิ่งจำเป็นกับชีวิตมีแค่นี้เองปัจจัยพื้นฐานนี่แหละทำให้ดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะอย่างนี้เอง ส่วนจะได้เงินเดี๋ยวคอยเอาทีหลังได้ไหม เดี๋ยวนี้เธอทำงานไม่ไม่ดูแลสุขภาพเลย ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ไม่นอนพ่อก็เลยว่าเนี่ย ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สตางค์มาถึงแม้ว่าจะทำลายสุขภาพก็ยอมขอให้ได้สตางค์มา และวันหนึ่งเธอจะไปยอมจ่ายสตางค์เพื่อจะดูแลสุขภาพ จำไว้นะลูก ถ้าใครมีสตางค์เยอะไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะให้สายสะพายเยอะ ถ้ามีเงินน้อยเขาก็จะให้สายสะพายน้อย ถ้าหมดเงินเขาก็จะปลดสายสะพายลูก มีแค่นั้นแหละ
ต้นประดู่เทพายางนาสาทรต้นพยุงอิทนินไม้แดงจำปาทองมะค่าโมงมะค่าแต้จำจุรีต้นสำรองต้นเต็งต้นกระบอกกระปิกระควายต้นพยอมมะฮอกกานีกันเกลา ต้นสักต้นตะเคียน
จะมีสวนสมุนไพรบางส่วนแล้วก็จะมี
ต้นขี้เหล็กต้นมะหาด ต้นสะแบงโนนสิป่า
ผมปลูกเลมอนและผลไม้ไว้ข้างหน้าข้างหลังนะครับ ก็จะมีเลมอนแปดสายพันธุ์นะครับแล้วก็จะมีแบล็คเบอร์รี่นะครับสาวๆอยากทานแบล็คเบอร์รี่วันนี้ได้ทาน ที่ต้นสดๆนะฮะ ไม่ใช่หม่อนนะฮะหม่อนคือมอน เมาเบอร์รี่อ่าอันนี้คือแบล็คเบอร์รี่นะครับกำลัง ขยายพันธุ์นะครับ มีเมล็ดละมีลูกละกินได้ด้วยนะครับ โอเคคราวนี้มา ถึงที่สวน สวนกล้าไม้นะครับ น่าจะเป็นสวนกล้าไม้ที่น่าเชื่อถือได้ <laughs> ทุกสวนดีหมดนะครับแต่สวนนี้คือ พี่คมสันนะพี่คมสันไม่อยู่เนาะนี่แฟนพี่คมสันนะฮะก็เจ้าของสวนอยู่นั่งนั่งอยู่ด้านนู้นนะฮะ ใช่ไหม ส่วนนี้ เริ่มต้นที่สามบาท นะครับที่เห็นอยู่เนี่ย จะสามบาท แต่จะมีบางต้นเท่านั้นที่ราคาสูงนะครับสูงเพราะว่าหนึ่งหาเมล็ดยาก สอง เพาะยาก ไม่ได้ว่าโก่งราคาที่มันตลาดเท่าไหร่นะครับ ถ้าหาเมล็ดยากอย่าง บางต้นเนี่ยที่เราไปหาเมล็ด เคยอยู่ต้นเนี้ยเคยอยู่ตรงกลางนาเนี่ย จังหวัดเนี้ย สองสามปีที่แล้วเคยไปเนี่ยแต่พอไปอีกปีหนึ่งไม่มีละ เออเขาล้อมคนรวยไปแดกหมดแล้ว <laughs> ไปอยู่บ้านคนรวยหมดนะฮะต้นไม้ดีๆนะครับฉะนั้น ต่อไปต้นไม้มันจะหายากขึ้นแต่เราก็พยายามปลูกผมก็จะที่สวนก็จะปลูกไว้หลากหลายมากอนาคตมันก็จะกลายเป็น เป็น ขยายพันธุ์ได้นะครับ โอเควันนี้มีต้นไม้ ที่สวนนี้นะครับแค่บางส่วนที่ผมรู้จัก นะครับแล้วก็ จะแนะนำนะฮะที่สวนนี้ก็จะมีนะด้านหลังเนี่ยของพี่พี่เก๋เนี่ยนะครับจะมีมีโพยอยู่ครับว่ามีไม้อะไรบ้าง นะครับ สั่งน้อยนะครับก็ วันนี้ถ้าทุกท่านเอาไปปลูก ถ้าอยากเอารถมา เชิญเลยครับหลังจากจบบรรยายนะครับต้นละสามบาทนะครับ ตะเคียนตะเคียนไซส์นี้เท่าไหร่นะฮะ สามบาทนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่จะสามบาทยกยกเว้นสักนะครับสักจะ สักกันเกา จำปาทองแค่นี้เองฮะนอกนั้น สามบาทหมดนะครับ ถ้าวันนี้มีรถมาขนไปได้ขนไป นะครับถ้า ต้องการเยอะวันหลังนะครับถ่ายรูปไว้ครับเบอร์โทร พี่คมสันจะส่งถึงที่ ไม้โตเร็วกับไม้โตช้าแล้วก็ไม้ที่ชอบน้ำ พื้นที่ของเราเนี่ยอาจจะมีที่ดอนที่ลุ่ม ที่ชุ่มน้ำควรที่จะเอาไม้อะไรไปปลูกนะครับมารู้จักกันคร่าวๆผมก็พอรู้จัก บ้างนิดๆหน่อยๆเอาเป็นกล้าไม้โตเร็วนะครับกลุ่มกล้าไม้โตเร็วก็จะมีที่บนโต๊ะนี้ก็จะมีประมาณสัก หกเจ็ดชนิดนะครับที่โตเร็วนะครับโตเร็วอันดับแรกที่โต๊ะนี้เลยนะฮะนั่นก็น่าจะเป็น ไหนอะ อาคาเซีย นี่คืออาคาเซียนะฮะ ไซส์นี้เท่าไหร่นะครับ สามบาทเหมือนกันนะฮะไซส์นี้ นะฮะ เล็กๆก็สามบาทใหญ่ก็สามบาทนะครับอาคาเซียหรือ กระถินเทพาใบมันเหมือนกระถินไหม ไม่เหมือนนะฮะแต่แค่ต้นเล็กๆต้นกล้าเล็กเนี่ยพอเรามันจะเป็นเหมือนกระถินแค่นั้นเอง ใบมันจะเหมือนกระถิน พอมันต้นใหญ่ขึ้นมามันไม่ใช่ละมันจะเหมือนกระถินนรงค์
ต้นประดู่เทพายางนาสาทรต้นพยุงอิทนินไม้แดงจะปาทองมาค่าโมมาค่าแต้จำจุรีต้นสำรองต้นเต็งต้นกระบอกกระปิกระควายต้นพยอมมะฮอกกานีกันเกลา ต้นสักต้นตะเคียน ต้นขี้เหล็กต้นมหาดต้นสะแบงโนนสิป่ามาปลูกป่ากันเถอะพี่น้องอยากชวนทุกคนมาปลูกป่าเพิ่มออกซิเจนให้โลกาต้นไม้นั้นมันมีมูลค่ามีประโยชน์มากมายต่างๆนานาอยากชวนทุกคนมาปลูกป่าเพิ่มออกซิเจนให้โลกาต้นไม้นั้นมันมีมูลค่ามีประโยชน์มากมายต่างๆนานา Protecting our planet start with you. อ่าอ่า เออเออเย่ มามาพวกเราทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายมาร่วมกันปลูกป่าต้นไม้ในโลกน้อยลงทุกเวลาหากไม่ช่วยกันรักษาไม่นานคงวอดวายช่วยกันปลูกคนละต้นสองต้นสามต้นปลูกกันหลายๆคนรวมกันก็เป็นป่าเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นานา มนุษย์นั่นหนาก็ได้พึ่งพาเช่นกันมากันเถอะอ่ามากันเร็วอ่ะ